안녕하세요 สวัสดีทุกๆคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกาหลี Everyday และนี่คือเกาหลี 4 นาที รายการที่จะพาทุกๆคนมารู้จักกับเรื่องราวต่างๆของประเทศเกาหลีในเวลาเพียง 4 นาทีครับ หากใครนะครับผมมีธนบัตร 1,000 วอนของเกาหลีในสมัยก่อนนะครับ อาจจะคุ้นๆกับภาพสถานที่ที่ปรากฏอยู่บนธนบัตรใบดังกล่าวนะครับผม โดยสถานที่แห่งนี้ก็คือ Dosan Seowon นะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นสถาบันการศึกษาในด้านของลัทธิขงจื้อในอดีตนะครับผมที่มีความสำคัญมากในเกาหลีเลยนะครับ และนับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่มีความน่าสนใจในจังหวัดคยองซังเหนือนะครับผม เดี๋ยวในวันนี้เรามาทำความรู้จักกับสถานที่แห่งนี้กันครับ โดย Dosan Seowon นะครับเป็นสถาบันการศึกษาสำหรับลัทธิขงจื้อนะครับผมที่มีอิทธิพลต่อประเทศเกาหลีเป็นอย่างมากในช่วงสมัยราชวงศ์โชซอนนะครับผมก่อตั้งขึ้นโดยอีฮวังนะครับผมหรือว่าใช้นามปากกาว่าทเวเกียนะครับผมซึ่งเป็นนักปราชญ์ในลัทธิขงจื้อนะครับผมเป็นบุคคลที่มีความสำคัญของเกาหลีในสมัยราชวงศ์โชซอนเป็นอย่างมากเลยนะครับผมหลังจากที่รับราชการในตำแหน่งสูงในวังนะครับผมก็ได้ขอลาออกนะครับผมแล้วก็กลับมาอาศัยอยู่ที่บ้านเกิดของตนเองในเมืองอันดงนะครับผมโดยอีฮวังนี้นะครับได้ใช้บ้านเกิดของตนเองเนี่ยจัดตั้งสำนักปราชญ์โทซานขึ้นมาในปีคศ 1560 นะครับผมเพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับศึกษาสำหรับนักเรียนนะครับผมรวมถึงนักปราชญ์ขงจื้อรุ่นใหม่ๆนะครับผมเพื่อสร้างคนดีมีคุณธรรมเข้าไปรับราชการในราชสำนักนั่นเองครับ ต่อมานะครับผมในปีคศ 1570 นะครับผมอีฮวังเนี่ยได้เสียชีวิตลงนะครับผมและก็ถัดจากนั้นในปีคศ 1574 นะครับผมกษัตริย์ซอนโจนะครับผมกษัตริย์ลำดับที่ 14 แห่งราชวงศ์โชซอนนะครับได้ดำเนินการสร้าง Dosan Seowon แห่งนี้ขึ้นครับเพื่อใช้เป็นอนุสรณ์สถานรวมถึงระลึกถึงหลักธรรมคำสอนของอีฮวังด้วยนะครับผมซึ่งใช้ระยะเวลาในการสร้างเนี่ยอยู่ประมาณ 2 ปีนะครับผมจึงแล้วเสร็จนะครับโดยภายใน Dosan Seowon นี้นะครับผมจะประกอบไปด้วย จอนเกียวดังนะครับผมซึ่งเป็นหอประชุมหลักที่ใช้สำหรับศึกษาหาความรู้ของนักเรียนในลัทธิขงจื้อนะครับผมซึ่งเป็นอาคารหลังคาทรงแปดเหลี่ยมนะครับผมสร้างขึ้นในปีคศ 1574 นะครับผมแล้วก็มีการปรับปรุงซ่อมแซมในปีคศ 1969 นะครับผมและมีธงแจกับซอแจนะครับผมซึ่งเป็นหอพักสำหรับนักเรียนขงจื้อนะครับผมตั้งอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมของลานด้านหน้าของจอนเกียวดังนั่นเองครับนอกจากนี้ยังมีหอจดหมายเหตุจางพันกักนะครับผมซึ่งใช้เป็นสถานที่สำหรับเก็บแผ่นไม้แกะสลักหลักธรรมคำสอนของลัทธิขงจื้อนะครับผมกว่า 64,226 ชิ้นนะครับผมเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากในแง่ของประวัติศาสตร์ครับ โดยหอจดหมายเหตุแห่งนี้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมในด้านของการเก็บรักษา รวมถึงการป้องกันเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นอัคคีภัยเป็นต้นครับมีโทซานซอดังนะครับผมเป็นห้องบรรยายประกอบไปด้วย3ส่วนได้แก่พื้นที่โล่งห้องขนาดใหญ่และห้องครัวครับโดยบริเวณพื้นที่ของ Dosan Seowon นี้จะมีส่วนที่ทำจากไม้กระดานเป็นส่วนขยายต่อเติมออกมานะครับผมซึ่งเป็นการต่อเติมที่ไม่สวยนักนะครับเนื่องจากว่าจองกูนะครับผมซึ่งเป็นนักเรียนเนี่ยได้แนะนำให้ทเวเกเนี่ยขยายพื้นที่ในห้องบรรยายนะครับผมแต่ทเวเกเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับจองกูเนี่ยเขาจึงใช้โอกาสที่ทเวเกเนี่ยออกไปข้างนอกนะครับแอบต่อเติมพื้นที่ดังกล่าวด้วยตัวเองครับทำให้เกิดร่องรอยการต่อเติมที่ไม่สมบูรณ์นักซึ่งร่องรอยนี้ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่จนถึงปัจจุบันครับ Dosan Seowon นี้นะครับผมได้ถูกกำหนดให้เป็นโบราณสถานลำดับที่170นะครับผมเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม คศ 1969 ครับและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกนะครับเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม คศ 2019 ครับ ว่ากันว่านะครับผมถ้าใครเนี่ยได้ไปเกาหลีและอยากเห็นความเป็นเกาหลีจริงๆแล้วนะครับผมต้องไปที่เมืองอันดงครับซึ่งถือว่าเป็นบ้านของลัทธิขงจื้อเกาหลีนะครับผมโดยเฉพาะกับ Dosan Seowon แห่งนี้นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นสถานศึกษาลัทธิขงจื้อนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกาหลี 4 นาที EP นี้ครับถ้าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวต่างๆของเกาหลีสามารถติดตามเกาหลี Everyday ได้ทั้งทาง Facebook Fanpage YouTube Channel รวมถึง Podcast อีกหลากหลายช่องทางครับ